มีคอมเมนต์จากแฟนๆนะครับเข้ามาทุกช่องทางโซเชียลนะครับถามว่ามีอาการปวดแปล๊บๆบริเวณศีรษะครับบางคนก็เดี๋ยวขวาบ้างซ้ายบ้างบางคนปวดที่กลางหน้าเลยครับอาการปวดแปล๊บๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีอาการเหมือนไฟฟ้าช็อตครับมีอาการแปล๊บๆบางคนบอกจี๊ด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 เนาะก็คือลักษณะอาการปวดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับแต่เป็นบ่อยๆบางคนวันๆนึงเนี่ยเป็น10 10ครั้งบางคนเป็นร้อยๆครั้งก็มีครับหลายคนบอกว่ามันปวดชึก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 สักพักหนึ่งก็หายไปแต่ก็กลับมาเป็นอีกซ้ำๆเป็นหายๆเรื่อยๆต่อวันครับซึ่งอาการเหล่านั้นนะครับทำให้รบกวนการใช้ชีวิตและรู้สึกว่ามันต้องมีการรักษาเกิดขึ้นจึงได้ปรึกษาเข้ามาครับและวันนี้นะครับผมจะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุของการที่มีอาการปวดแป๊บๆบริเวณศีรษะหรือหนังศีรษะมีต้นเหตุจากโรคอะไรได้บ้างครับ โดยในอย่างแรกนะครับเขาเรียกว่าเป็นอาการปลายประสาทอักเสบครับซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยมักจะเกิดหลังจากการติดเชื้อไวรัสบางอย่างครับเช่นไข้หวัดใหญ่เช่นโควิดหรือเป็นหวัดธรรมดาธรรมดาเราอาจจะเคยแบบจามไป1ครั้งไอไป2ครั้งเมื่อ1สัปดาห์ก่อนแล้วหวัดนั้นหายไปแล้วครับแต่หลังจากนั้นมีภูมิต้านทานต่อตัวเองและเส้นประสาทครับทำให้เกิดมีอาการแป๊บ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 เกิดขึ้นซึ่งแบบนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรครับมันมักจะหายเองภายใน 2-4 สัปดาห์แต่คนไข้บางคนครับอาการเป็นเยอะและรบกวนคุณภาพชีวิตประจำวันดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเชี่ยวชาญด้านสมองเพื่อขอคำแนะนำในการรับประทานยาเพื่อลดอาการปวดปลายประสาทครับ ข้อต่อมานะครับก็คือโรคงูสวัดครับภาษาหมอเราเรียกว่าเฮอร์ปีซอสเตอร์ซึ่งเชื้อนี้นะครับเป็นเชื้อตัวเดียวกับอีสุกอีใสตอนที่เราเป็นตอนเด็กๆแต่พอเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยลักษณะแสดงออกมันจะแตกต่างกันออกไปครับลักษณะของมันเนี่ยก็จะมีอาการปวดแป๊บๆนะครับก่อนล่วงหน้าที่จะมีตุ่มขึ้นประมาณสัก 3-4 วันครับดังนั้นเนี่ยใครมีอาการปวดแป๊บๆที่หนังศีรษะข้างใดข้างหนึ่งนะครับภายใน 3-4 วันคุณต้องสังเกตตรงบริเวณที่ปวดครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะมีตุ่มสีแดงๆใสๆขึ้นเป็นกลุ่มๆหรือเปล่า ถ้ามีตุ่มเหล่านั้นขึ้นนะครับคุณรีบปรึกษาคุณหมอเชี่ยวชาญด้านผิวหนัง เพื่อขอคำแนะนำในการรักษาโรคงูสวัดนะครับโดยความร้ายแรงของโรคงูสวัดนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ภูมิต้านทานต่ำนะครับเช่นเป็นผู้สูงวัยเป็นเบาหวานหรือคุณติดเชื้อโรค HIV ร่วมด้วยนะครับงูสวัดเนี่ยมันจะเป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับและถ้าบังเอิญไปเป็นตรงบริเวณหูมีโอกาสเชื้องูสวัดจะเข้าไปอยู่ในหูชั้นในและเกิดหูดับได้ตลอดชีวิตและบางคนเนี่ยมีบริเวณแถวตาแถวนี้ครับและมีโอกาสที่เชื้อตัวนี้เนี่ยจะเข้าสู่ดวงตาและมีโอกาสทำให้เกิดตาอักเสบและเกิดพิการตาบอดได้ครับ และในข้อสุดท้ายนะครับใกล้ตัวคุณมากๆเลยครับเขาเรียกว่าโรคไมเกรนเรื้อรังครับหลายคนฟังก็ตกใจใช่ไหมเอ๊ะไมเกรนเป็นโรคที่มีอาการปวดตุ๊บๆบริเวณศีรษะไม่ใช่หรอถูกต้องครับ แต่ในระยะเรื้อรังนั้นเนี่ยอาการปวดตุ๊บๆนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นปวดแป๊บๆแป๊บๆเหมือนโรคที่เล่าให้ฟังนี้ได้ครับโดยที่โรคไมเกรนเนี่ยมักจะมีอาการปวดครับครึ่งซีกครับลักษณะอาการปวดช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีปวดตุ๊บๆตุ๊บๆนะครับอาจจะเป็นบริเวณที่ขมับหน้าผากสันจมูกเบ้าตาครับบางคนก็ไททอยคอบ่าไหล่แรกๆก็อาจจะปวดข้างเดียวหลังๆก็เดี๋ยวขวาบ้างซ้ายบ้างสลับไปสลับมา หลังๆก็อาจจะปวดทั้งหัวได้ตรงจุดนี้ครับถ้าคุณปล่อยจุดนี้ไปและไม่รู้ว่าเป็นไมเกรนและไม่มีการรักษาเกิดขึ้นร่างกายจะเข้าสู่ระยะไมเกรนเรื้อรังและมีโอกาสลักษณะการปวดจะเปลี่ยนแปลงไปได้จากเคยปวดตุ๊บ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 อาจจะกลายเป็นแป๊บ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 คล้ายกับในคลิปนี้ที่เราคุยกันครับและสุดท้ายถ้าคุณไม่ทำอะไรครับโรคจะดำเนินไปจนกระทั่งอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นที่เรียกว่าภาวะเนื้อสมองตายหรือว่า Migrainous Infarction และส่งผลทำให้คุณอ่อนแรงครึ่งซีกชาครึ่งซีกและพิการครึ่งซีกได้ครับโดยจุดเด่นของคนที่เป็นไมเกรนนะครับมักจะมีสิ่งกระตุ้นบางอย่างที่ไม่เหมือนคนทั่วไปครับเช่นนะครับอากาศร้อนไปก็ปวดเย็นไปก็ปวดช่วงประจำเดือนมาก็ปวดเยอะขึ้นกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนมีอาการเยอะขึ้นหรือบางคนเสียงดังๆแดดจ้าๆคนเยอะๆพูดกันเสียงดังๆอาการก็เยอะขึ้นได้แบบนี้นะครับโอกาสเป็นไมเกรนเยอะมากดังนั้นนะครับโดยภาพรวมผมสรุปให้ฟังว่าอาการปวดแปลบๆนะครับมีได้หลายโรคแต่โรคที่พบบ่อยๆเช่นหลังจากการติดเชื้อไวรัสงูสวัดและที่สำคัญครับโรคใกล้ตัวมากคือโรคไมเกรนเรื้อรังครับ